สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเรียนภาษาอังกฤษที่ได้ทั้งเรียนภาษาอังกฤษ แล้วก็ได้ดูแอนิเมชันสนุกๆไปด้วยกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเรา เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ
So I made up a little test.
So I made up a little test. คำว่า made up นะคะ มันก็แปลว่าสร้างขึ้นมานะคะ So I made up a little test. ดังนั้นผมก็เลยสร้างการทดลองเล็กๆ น้อยๆขึ้นมาก่อน
You say the first thing that comes to mind.
You say the first thing that's come to mind. คำว่า mind นะคะ มันแปลว่าจิตใจ comes to mind แปลว่าผุดขึ้นมาในจิตใจ You say the first thing that comes to mind. คุณพูดสิ่งแรกที่มันผุดขึ้นมาในใจ หรือว่าผุดขึ้นมาในหัวของคุณนะ
Okay, take it easy.
Okay, take it easy. โอเค ตามสบายเลยนะ
I'll save your parking spot.
I'll save your parking spot. คำว่า parking spot นะคะ มันแปลว่าจุดจอดรถ I'll save your parking spot. เดี๋ยวผมจะจองที่จอดรถไว้ให้นะ
Love to show you, but I just tucked her in.
I love to show you, but I just tuck it in. คำว่า tuck in นะคะ มันคือการเอาไว้ด้านในหรือว่าซ่อนไว้ข้างใน I love to show you, but I just tuck it in. ผมอยากให้พวกคุณดูนะ แต่ว่าผมอะอยากเอาไว้ข้างในก่อน หรือเพื่อนๆ อยากจะเอาเสื้อเข้าในกางเกงหรือว่ากระโปรง เพื่อนๆ ก็สามารถพูดได้ว่า I wanna tuck in my shirt. ผมอยากจะเอาเสื้อเข้าในกางเกง
Right back at you.
Right back at you. มันแปลว่าคุณก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันนะ อย่างเช่น You're a great friend. คุณเป็นเพื่อนที่ดีมาก Right back at you. คุณก็เหมือนกันนะ
I'm down with that.
I'm down with that. ประโยคนี้นะคะ เราจะใช้เวลาที่เราเข้าใจหรือว่ายอมรับกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ I'm down with that. ผมเข้าใจแล้ว
You missed the exit.
You missed the exit. คำว่า miss นะคะ มันแปลว่าพลาดหรือว่าทำหายก็ได้ You missed the exit. คุณน่ะเลยทางออกมาแล้ว
Don't rush into anything.
Don't rush into anything. คำว่า rush นะคะ มันแปลว่าเร่งรีบ Don't rush into anything แปลว่าไม่ต้องไปเร่งรีบกับอะไรมากมายหรอก
Don't ask me. I had it and I blew it. What?
Don't ask me, I had and I blew it. คำว่า blow it มันแปลว่าทำพังนะคะ Don't ask me, I had and I blew it. อย่าถามผมเลย ผมเคยมีแล้วผมก็เป็นคนทำมันพังเอง
Come on in.
Come on in. มันแปลว่าเข้ามาข้างในได้เลย
You've got to make stuff happen.
You gotta make stuff happen. คำว่า make stuff happen หรือว่า make things happen นะคะ มันหมายความว่าทำบางสิ่งบางอย่างให้สำเร็จ You gotta make stuff happen. คุณจะต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้
It's not pushy.
It's not pushy. คำว่า pushy นะคะ มันแปลว่าเร่งเร้า It's not pushy. นี่ไม่ได้เร่งเร้าอะไรเลยนะ
He's doing that weird eye contact thing.
Don't look at him. Don't look at him.
He's doing that weird eye contact thing. Don't look at them. คำว่า eye contact นะคะ มันแปลว่าสบตา ส่วนคำว่า weird มันแปลว่าแปลกนะคะ He's doing that weird eye contact thing. Don't look at them. เขาอะทำสายตามองมาแปลกๆ อย่ามองตาเขานะ
Let's move past this.
Let's move past this. ประโยคนี้นะคะ มันก็มีความหมายเหมือนกับคำว่า let it go แปลว่าปล่อยมันผ่านไปเถอะ Let's move past this. ปล่อยให้มันผ่านไปเถอะ
I asked you and Phoebe to pick up the pies.
I asked you and Phoebe pick up the pies. คำว่า ask นะคะ ในที่นี้แปลว่าขอ ส่วนคำว่า pick up ในที่นี้ก็แปลว่าไปเอาของเนอะ I asked you and Phoebe pick up the pies. ฉันได้ขอให้คุณกับ Phoebe เอาพายมา
You forced me to make dinner.
You forced me to make dinner. คำว่า force นะคะ มันแปลว่าบังคับนะ You forced me to make dinner. พวกคุณนะบังคับให้ฉันทำอาหารเย็น
You knew it would make you late and you still went anyway.
You knew it would make you late and you still went anyway. คำว่า late นะคะ แปลว่าสาย ส่วนคำว่า anywhere แปลว่าอย่างไรก็ตาม ส่วนมากจะใช้เวลาที่ทำอะไรสวนทางกันนะ You knew it would make you late and you still went anyway. คุณก็รู้แหละว่ามันจะทำให้คุณสายอะแต่ว่าคุณก็ยังออกไปอยู่ดี หรือถ้าเพื่อนๆอยากบอกว่า คุณก็รู้นะว่ามันเผ็ด แต่ว่าคุณก็ยังกินอยู่ดี เพื่อนๆก็สามารถพูดได้ว่า You knew it's spicy and you still ate anyway. ก็จบแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนถึงวันนี้นะ หากใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ